สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อมฮักครับ พบกันเช้าวัน พุธ ที่ 5 สิงหาคมครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศ ยามเช้า ที่ทุ่งนา ที่บ้านนอกครับ เมื่อคืนฝนก็ ตกปรอยๆตลอดทั้งคืนนะครับ ก็จะพามาดูสภาพ พื้นที่ปลูกหญ้าต่างๆครับ ที่เห็นนี้ไม่ใช่ข้าวนะครับเป็นหญ้าครับ เดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่งแปลงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแปลง ปลูกหญ้า นรกจักรพรรดินะครับแล้วก็ หญ้าหวานอิสราเอล ซึ่ง น้ำเนี่ย ก็อยู่ในระดับที่สูงนะครับ เพราะว่าการระบายน้ำนะครับก็จะใช้เป็นท่อ ขุดท่อนะครับผ่าน ลอดผ่านมา อันนี้เป็นต้นยาง ไม่ใช่ต้นยาง อันนี้เป็นต้นตาลครับ ต้นตาล สูงมากนะครับต้นตาลต้นนี้ น้ำที่ จากแปลงปลูกหญ้า นรกจักรพรรดิและก็หญ้าหวาน ก็จะลอดผ่าน คันคูนะครับมาออกตรงจุดนี้ แล้วก็ผ่านมาที่แปลงนี้ครับ แปลงนี้จะเป็นหญ้า กินีบอมมาซ่านะครับ ใช้วิธีการหว่าน ผสมกับการ ปักดำ บางท่านอาจจะเห็น เหมือนกับ การดำนา การดำต้นข้าวนะครับอันนี้ไม่ใช่ต้นข้าวจะเป็นหญ้าบอมมาซ่านะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปด้านล่างตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอกวัว มีอยู่ แม่พันธุ์นะครับอยู่3ตัว ตอนเช้าก็ กินฟาง ครับเป็นฟางอัด ตอนสายๆก็จะมีหญ้าให้กินนะครับ แล้วก็ ตอนเช้าเนี่ยก็จะมี รำข้าว ตอนเช้ากับตอนเย็นจะมีรำข้าว อันนี้เป็นสระน้ำครับที่ ลงทุนขุดตอนช่วง เดือนเมษายน ใช้งบประมาณไปประมาณ 30,000 นะครับ ที่ได้ ความลึกขนาดนี้ต้องขุด2ครั้งนะครับ พอขุดมาเสร็จก็ ด้านข้างนะครับ มันก็จะพังลงมานะครับเพราะว่า ไม่ได้ทำสโลป ให้ดูด้านบนครับตรงโน้นมันจะมี ฟาร์ม ไก่พันไข่นะครับ ตรงโน้น มองเห็นไหมครับ เป็นไก่พันไข่ ส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับจะเป็นฟาร์มไก่บ้าน อันนี้เป็นแปลงปลูกหญ้านะครับ กินีบอมมาซ่า เดี๋ยวพาไปดูต้นหญ้าไกลๆ เดี๋ยวจะเห็นเป็นเหมือนต้นข้าวแต่จริงๆไม่ใช่ต้นข้าวนะครับ อันนี้เป็นหญ้า บอมมาซ่านะครับ ก็ใช้การปักดำ พื้นที่ประมาณ2งาน ปักดำผสมกับการหว่านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการหว่านมันจะเกิดขึ้น ถี่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็น ฝาย เล็กๆนะครับกั้นน้ำแต่ว่าก็เอามาอยู่ครับ ความแรงของน้ำ ก็คงจะต้องปล่อยไว้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่จริงร่องไม่ลึกขนาดนี้นะครับแต่ว่า มันไหลอยู่ตลอดนะครับมันก็เซาะร่องลงไปเรื่อยๆ ส่วนแปลงด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ข้าวเช่นเดียวกันนะครับ เป็นหญ้าครับ คุณผู้ชมดูออกไหมครับว่าเป็นหญ้าอะไร อันนี้ปลูกไว้ ประมาณเดือน มิถุนายนนะครับ ประมาณช่วง กลางเดือนมิถุนายน ก็ ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ จะเอาเครื่องตัดหญ้า มาตัดเสร็จก็จะเอา ปุ๋ยคอกนะครับ ที่นี่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีทั้งหมดนะครับ ทั้งนาหญ้าแล้วก็นาข้าว นะครับ ปุ๋ยคอกมาลงแล้วก็ ให้เขาเกิดขึ้นใหม่ครับ ให้เขาแตกหน่อขึ้นใหม่ อันนี้ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ประมาณเดือนกับ 2-3 สัปดาห์ประมาณนี้นะครับ ตอนเช้าก็จะมี หยดน้ำค้างนะครับ มาเกาะ พร้อมๆกับ เสียงจิ้งหรีด นี่ครับหยดน้ำค้างมาเกาะ ที่ยอดหญ้า ก็เป็นบรรยากาศ ของ ทุ่งนาที่ต่างจังหวัดนะครับ ตามบ้านนอกคอกนา อีกแปลงหนึ่งครับ ทางฝั่งนี้ อันนี้ก็กำลังจะ งอกงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหญ้า บอมมาซ่านะครับ ใช้การปลูกแบบหว่าน ก็จะสังเกตเห็นว่าบางจุดมันก็ เกิดขึ้นถี่มากนะครับ บางจุดเนี่ยก็ ห่างๆนะครับ อันนี้ก็มีหญ้าไปทั้งหมดนะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็จะเอาปุ๋ยคอกมาลง น้ำที่มานะครับก็จะมาที่ แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ไหลมาจากด้านบน ลงมาที่แปลงหญ้าแพงโกล่า จากนั้นก็จะข้ามมาที่ แปลงหญ้าบอมมาซ่าตรงนี้ ข้ามมาตรงนี้แล้วก็จะลงไปที่ทุ่งนาครับ เดี๋ยวจะพามาดูอีกหนึ่งแปลงนะครับ ว่าเป็นหญ้าอะไร ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ พาไปดูข้าวด้วย เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็จะมี ปล่อยๆอยู่นิดนึง อันนี้ก็จะเป็น แปลงปลูกข้าวนะครับ อันนี้ใช้แบบการหว่าน นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูอีกหนึ่งแปลงนะครับพามาดูแปลงตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ปลูกมาได้ประมาณ2 สัปดาห์ ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอันนี้หญ้าเนเปียนะครับที่เห็น นี่ครับ 2-3 สัปดาห์ต้นเพิ่งเท่านี้ บางต้นก็ เพิ่งจะงอกนะครับ อาจจะเป็นเพราะความชื้นหรือเปล่านะครับ ท่านใดที่ มีประสบการณ์ในการปลูกนะครับแล้ว มันไม่ค่อยงอกขึ้นมานะครับ คือเอาท่อนพันธุ์มาปลูกแล้วมันไม่ค่อยงอก ท่านใดเคยปลูกมีประสบการณ์นะครับลอง คอมเมนต์ให้คำแนะนำหน่อยนะครับ ตอนนี้เป็นแปลงปลูกหญ้า เนเปียครับ บรรยากาศท้องนาตอนเช้าๆก็ จะเป็นลักษณะนี้ครับ อากาศเนี่ยถามว่า แตกต่างจากกรุงเทพแตกต่างจากในเมืองมากไหม มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมองไปทางไหนเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวไปทั้งหมดครับ อันนี้จะเป็นฝั่งทาง ทิศตะวันออกนะครับ ตรงมุมกล้องหันมานะครับ แต่ว่ามันคลึ้มครับเพราะว่าน่าจะเป็น ฝนกำลังตกฝั่งทางนู้นนะครับ ทางท้องฟ้าสีดำๆ ตรงนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ชอบมากนะครับชอบบรรยากาศที่ ท้องนาตอนเช้าที่ บ้านนอกที่ต่างจังหวัดนะครับเพราะว่า มองไปทางไหนมันจะเป็นที่โล่งๆกว้างๆไปนะครับแล้วก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับช่วงทำนา มันจะเขียวไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ไม่มีเสียงอื่นๆนะครับ รายรอบก็จะมีเสียงจิ้งหรีด นะครับ เสียงจิ้งหรีด เสียงแมลงนะครับ แล้วก็ไกลๆก็จะเป็นเสียง เสียงเพลงนะครับที่ลอยมาจาก หอ กระจายข่าวหรือว่าหอประชาสัมพันธ์ของ หมู่บ้านอื่นนะครับ หรือว่าบางทีอาจจะมี ชาวนาที่เข้ามานอนนาทำการเกษตร เขาก็เปิดเพลงมันก็จะลอยมาเป็นเพลงคลอเบาๆนะครับ แต่ว่าที่เราได้ยินชัดๆตอนนี้ก็คือจะเป็นเสียงจิ้งหรีดใช่ไหม มีใคร ชอบเหมือนกันนะครับหรือว่า ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์ เข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ปลูกข้าวทั้งหมดนะครับ ถัดจากพื้นที่ ปลูกหญ้าก็จะเป็นพื้นที่ปลูกข้าว นะครับตอนนี้ก็จะเป็นข้าวหอมนะครับข้าวหอมมะลิ พื้นที่ในการปลูกทั้งหมดนะครับ การทำการเกษตรของที่นี่จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีครับ จะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมด นะครับ อย่างเช่น แปลงนี้ก็จะใช้ปุ๋ยขี้วัวครับ คือสังเกตง่ายๆครับว่าที่นาของใครใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่า ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ ก็ สังเกตนะมันจะถ้าปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายปุ๋ยขี้ไก่ขี้หมูอะไรต่างๆแบบเนี้ย คือมันจะ ข้าวมันจะโตไม่เท่ากันเห็นไหมครับตรงนี้ มันจะเขียวกว่า อีกฝั่งใกล้ๆมันก็จะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ เห็นไหมครับบางจุดมันก็จะเขียวๆเลยบางจุดมันก็จะยังไม่เขียว อันนี้คือใช้ปุ๋ยแบบธรรมชาติ นะครับหลักการธรรมชาติมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือมันจะไม่เขียวไปทั้งหมดเลย นะครับ ส่วนที่นาที่ใช้ปุ๋ย เคมีนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เคมีนะครับ หมายถึงว่าถ้า ที่นาของใครที่ใช้ปุ๋ยเคมีเข้ามาในการทำการเกษตรนะครับ มันจะเขียวไปทั้งหมดเลย มันจะเขียวเท่าๆกันไปทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็หลักการธรรมชาติมันก็จะเป็นแบบนี้ บางจุดที่มัน มีปุ๋ยอยู่เยอะนะครับมันก็จะ เขียวเยอะ บางที่มันมีปุ๋ยแต่ว่าปุ๋ยนั้นมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ตามหลัก มันก็จะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะครับ แปลงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะเป็นข้าวกาบ้านะครับ เป็นสายพันธุ์ที่เอาเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น นะครับข้าวกาบ้า คือจะ เอามาผสมกับพันธุ์ท้องถิ่นนะครับ ข้าวกาบ้านั้นมีคุณสมบัติพิเศษก็คือ เป็นข้าวที่ปราศจากน้ำตาลนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยหอมนะครับ แต่ที่ ยโสธรนะครับ จะมีข้าวที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือข้าวหอมมะลิ นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีน้ำตาลมีความหวาน ดังนั้นนะครับ ถ้าเอาสอง สายพันธุ์มาผสมกัน นะครับ ก็จะเป็นข้าวหอมกาบ้านะครับ ซึ่ง จะมีที่นี่ที่แรกนะครับ ที่ จะ ปลูก ใครสนใจก็ ลองทักมาจับจองได้นะครับ เพราะว่า ในแต่ละปีนั้นทำไม่เยอะนะครับ ผลผลิตเราไม่ได้ปลูกเพื่อที่จะขาย เราปลูกเพื่อที่จะ ใช้บริโภคในครัวเรือนนะครับ แต่ว่าท่านใดที่ สนใจ อยากจะนำไปรับประทานนะครับ ก็ลองสั่งจองมานะครับ อาจจะมีให้แต่ว่าไม่เยอะนะครับ ที่สำคัญก็คือได้ข้าวที่เป็นข้าว อินทรีย์ 100% นะครับปราศจากสารพิษไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ปุ๋ยเคมีครับ ตัวนี้ก็ ต้องตัดนะครับ ถ้าเป็น ที่ แรงที่มีน้ำมาแบบนี้นะครับ มันจะต้องตัดออกนะครับ ไม่ใช่ตัดทิ้งนะครับ บางท่านอาจจะว่าตัดทำไม ตัดเพื่อให้มันงอกขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ตัดเลยเนี่ย บางต้นมันก็จะสมบูรณ์มากจนเกินไป แล้วทำให้ต้นข้างๆนะครับ กอข้างๆ มันไม่สมบูรณ์ มันก็ผลผลิตมันก็จะไม่ดีนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องตัด แบบนี้ครับ เพื่อให้มันงอกขึ้นมาใหม่ให้มันเท่าๆกันครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ จะพา เดินลงไปชมตรงนู้นนะครับ ก็จะมี แหล่งน้ำ ธรรมชาตินะครับ จะพามาดูว่า กระบวนการจัดการน้ำ นะครับ ในแปลงนานี้ทำอย่างไร นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหมู่บ้านนะครับไกลๆโน้นก็จะเป็น บ้านของชาวบ้านกำลัง หุงหาอาหารในตอนเช้านะครับ ก็จะเห็น ควันไฟ กำลังคละคลุ้งเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้านะครับ บรรยากาศไม่มี ควันรถไม่มีเสียงอึกทึกคึกโครมนะครับ เป็นบรรยากาศเงียบๆสบายๆ อากาศ เย็นสบาย นะครับ สูดลมหายใจในสูดเข้าไปเลยครับ สูดได้เต็มปอดเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารพิษอะไรเข้าไป นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นบรรยากาศท้องทุ่งตามบ้านนอกคอกนาครับ ตอนเช้าๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ให้กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปนะครับ เพื่อเวลามีคลิปต่อๆไปท่านก็จะได้รับการอัปเดตนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับท่านอื่นๆนะครับ ที่มีความสนใจได้ดูคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ แล้วพบกันคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ